สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ ซัมซุงเซ็นทรัลนครศรีธรรมราช สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ปาล์มมีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดซีรีส์ A มาแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เลย เอ ห้าหกห้า จี ค่ะ เอ ห้าหกห้า จี ค่ะ มาพร้อมด้วยกัน สอง หน่วยความจุนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ โปรโมชั่นหน้าร้านตอนนี้ค่ะ ลดไปเลย หนึ่งพัน บาท หากลูกค้าชำระเต็มจำนวน ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิต หรือลูกค้าสามารถเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ร้านค้าจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนหรือ สิบ เดือนได้เลยค่ะ ในส่วนกรณีที่ลูกค้าสะดวกชำระเป็น Samsung Finance บัตรประชาชน หนึ่ง ใบผ่อนได้ทุกรุ่น ตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษมากเลย ตัวนี้มีโปรโมชั่นล็อกดาวน์อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เมื่อลูกค้านำบัตรนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรบุคลากรทางการศึกษามายื่นค่ะ ตัวนี้ค่ะลดสูงสุดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ พิเศษไปกว่านั้น ลูกค้าสามารถใช้บัตรเครดิตผ่อนได้ด้วยนะคะ ก็สมมุติถ้าเกิดลูกค้าเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ก็หาร สิบ ตึ้ง นี่ค่ะ ยอดที่ลูกค้าต้องชำระต่อเดือนแค่เพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทเอง โปรโมชั่นสุดว้าวขนาดนี้ เรามาดูฟีเจอร์หลักๆกันเลยค่ะ เรามาเจอกับฟีเจอร์แรกกันเลยนะคะ ชวนเพื่อนมาถ่าย Best Face อันดับแรกคือเราก็ต้องเปิดกล้องขึ้นมาค่ะ แล้วก็ติ๊กที่สัญลักษณ์เปิดรูปภาพเคลื่อนไหวให้เปิดอยู่นะคะ เมื่อเราได้ภาพขึ้นมาแล้วค่ะ มันก็มีบางคนค่ะ เพื่อนบางคนหลับตาบ้าง เปิดตาบ้าง รูปภาพอาจจะไม่สมบูรณ์ค่ะ ฟีเจอร์ตัวนี้ค่ะ ช่วยแก้ไขได้เลย เมื่อเราถ่ายรูปได้ขึ้นมาแล้วก็สไลด์ขึ้นได้เลยค่ะ สไลด์ขึ้น อ่า แล้วเราจะสังเกตว่ามีเพื่อนหลับตาอยู่ เราก็สามารถติ๊กเลือกใบหน้าที่ดีที่สุดได้เลยนะคะ Best Face เลือกใบหน้าที่ดีที่สุดได้ถึง ห้า ใบหน้านะคะ รอ เอ ไอ ประมวลผลสักครู่ค่ะ อ่า โอเค ดูแล้วเลือกเป็นใบหน้านี้ก็แล้วกันค่ะ โอเค คราวนี้รูปภาพของเราก็จะได้เป็นรูปภาพที่สมบูรณ์ มาเจอฟีเจอร์ถัดไปกันเลยนะคะ เป็นฟีเจอร์วงกลมเพื่อค้นหาข้อมูล Circle to Search เราอยากรู้อะไรค่ะ แค่กดปุ่ม Home ค้างไว้ อ่า แล้วก็วงได้เลย ตอนนี้เราอยากรู้ค่ะ รองเท้าคู่นี้ ราคาเท่าไหร่ ยี่ห้ออะไร ซื้อได้ที่ไหน เราวงปุ๊บ รายละเอียดมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ ชีวิตสะดวกสบายไปอีกขั้นค่ะ และไปกันต่อเลยกับฟีเจอร์ตัวสุดท้ายนะคะ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เราเปิดกล้องขึ้นมาค่ะ ติ๊กที่หมวดวิดีโอค่ะ แล้วก็ไปตั้งค่ามุมขวาบนตรงนี้นะคะ เลือกตัวนี้ได้เลย ยู เอช ดี ค่ะ อ่า มันจะทำให้รูปภาพแล้วก็วิดีโอของเราเนี่ยค่ะ สดใสสว่างสดใสเหมือนจริงเลย สวยงามมากเลยค่ะ และสายรักสุขภาพไม่ควรพลาดกับตัวนี้เลยค่ะ Galaxy Watch Ultra ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้สามารถวัดการเต้นของหัวใจ การเดิน การนอนหลับ และที่สำคัญเลยสามารถวัดสารต้านอนุมูลอิสระได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หากลูกค้าซื้อพร้อมกับ Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ค่ะ มีโปรโมชั่นแลกซื้อลดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ยกตัวอย่างค่ะ ราคานาฬิกา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะชำระอยู่แค่เพียง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ ราคานี้ลูกค้าสามารถผ่อนร่วมด้วยใน Samsung Finance ก็ได้ หรือว่าผ่อนกับบัตรประชาชน หนึ่ง ใบ แล้วก็หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนจากทางร้านค้าก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญค่ะ ไม่แนะนำไม่ได้เลย ก็เป็นตัวนี้ค่ะ Samsung Care Plus ค่ะลูกค้า บริการคุ้มครองตัวเครื่องจากอุบัติเหตุทุกกรณี ปาล์มอยากแนะนำให้ลูกค้ารับไปด้วยนะคะ ตัวนี้เพื่อจะได้อุ่นใจค่ะในการใช้งานตัวเครื่อง Samsung Care Plus ตัวเนี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถผ่อนร่วมด้วยลงไปใน Samsung Finance ได้เลยนะคะ แล้วมาพบมาเจอกันนะคะที่ช็อป Samsung เซ็นทรัลนครศรีธรรมราชชั้นสองค่ะ ขอบคุณค่ะ